สวัสดีค่ะชื่อนัทชินีป้องคันนะคะหรือว่าชื่อนัตโตนะคะอายุ27ปีแล้วสถานะระบุไหมระบุไหมระบุว่าโสดค่ะโสดค่ะ,คะแต่ว่าไม่ต้องจีบนะคะ <laughs> จริงๆคือเกิดที่จังหวัดชัยภูมิอำเภอบันเนินอรงแต่เกิดได้ประมาณ3สัปดาห์เนี่ยคุณแม่ก็ย้ายมาอยู่สม,มุทรปราการเลยใช่เพราะงั้นบ้านหรือว่าแบบคุณมิลำเนาอ่ะขอติต่างว่าเป็นคนสม,มุทรปราการและกันเรียนที่สตรีสม,มุทรปราการเหมือนกัน,นตอนนี้อยู่ที่บุญนวิถีย้ายมาแล้วย้ายกลับเข้ามากทมแล้วใช่ กุ๊ปเลือด B ลักษณะนิสัยส่วนตัวหรอคิดว่าตัวเองเป็นคนยังไงคิดว่าเป็นคนเข้าถึงง่ายคือเป็นคนที่แบบเหมือนจะเข้าถึงง่ายแต่ความจริงแล้วเราอะเป็นคนที่สนิทใจย,ยากแล้วเป็นคนที่ขีดเส้นให้กับทุกๆอยา่างคือเป็นคนห่วงพื้นที่ส่วนตัวมากใช่เล่นเกมครั้งแรกตอนประมาณปี2 ปีหนึ่งปีสองไม่คือความจริงอ่ะเล่นเกมมานานแหละตอนเด็กๆเรามักจะจําได้ว่าเราอ่ะกินจังโก้รู้จักจังโก้ปะแถะจังโก้ใช่มันจะเป็นมาเลเซียขึ้นตรงนี้ก็ได้มันจะเป็นมล็ลทซานตะวันน่ะแล้วเราก็จะเล่นเกมเดอะซิมไปด้วยแล้วเราก็ชอบเล่นเกมเดอะซิมมาตั้งแต่ตอนนั้นอ่ะแต่เราจะเป็นคนเล่นเกมเดอะซิมโดยไม่ใช้มอดเลยนะตั้งแต่เด็กๆแบบอายุ13 14ก็เล่นเดอะซิมเดอะซิมหนึ่งเดอะซิมสองเดอะซิมสเล่นหมดเดอะซิมสก็เล่น กกกคือารรเเล่นมันแใช่ก็ตอนนั้น GTA พึ่งจะเริ่มมีแบบ low pay ะไฟเอ็มอะพึ่งจะเริ่มมีเมื่อมาณ5ปี6ปีแล้วใช่แล้วพอเราเป็นหมออะมันก็จะมีสตรีมเมอร์ท่านนั้นท่านนู้นท่านนี้มาแบบแวะเวียนมารักษาเขาก็จะอยากรู้จักอะไรอย่างเงี้ยก็เลยมีคนขยันขยอ้อยเราสตรีมเราก็เลยลองสตรีมดู ชอบเล่นเกมแนว F P S พูดได้เลยว่า F P S แล้วก็แนวแบบว่าสร้างบ้านอะไรทำนองเนี้ยแบบลาฟสร้างกเกาะต่อแพหรือว่าแบบ The f o r e s t แต่ว่าเราจะไม่ชอบเล่นโ o บ้เราไม่ส่วนด้านนั้นเลยกับพวกแนวประเภทตีมอนที่มาคือคิดอะไรไม่ออกก็ชอบกินซูชิแซลมอน ชอบกินซูชิฮิโรมากๆเลยแซลมอนสมัยก่อนเมื่อแบบห้ปีที่แล้วก็เลยตั้งชื่อตัวเองตามซูชิฮิโรเป็นซูชินอตอนอตอก็เป็นชื่อย่อเหมือนแบบเราเคยประกวดเดอะเฟสมาใช่ไหมแล้วเหมือนเพื่อนๆในกลุ่มแก๊งเดอะเฟสก็จะเรียกกันแบบนอตอ,อจอนอะไรเงี้ยอะไรแบบนั้มอปอเหมือนแบบในแก๊งๆก,กวนๆเขาเรียกกันแบบนั้นก็เลยใช้ซูชิมาผสมกับน,นอตอ เราเป็นคนชอบกินกระเพรามากกระเพราเป็นมือ้อเ,เป็นอาหารที่แบบคิดไม่ออกก็คือสั่งกระเพราได้ทุกร้านแต่ว่าจะกินแบบไม่ใส่พริกใช่ไม่ใส่พริกแล้วก็จะกินเป็นหมูสับด้วยจะไม่กินหมูชิ้นหรือว่ากินเป็นกุ้งไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเหตุผลไหมไม่มีเหตุผลแค่รู้สึกว่ามันอร่อยมากกว่ากระเพราโดยปกติทั่วไปแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือแซลมอนชอบมาก ของหวานก็บิงซูค่ะใช่แล้วก็เล่น GDA เป็นโลบิงซูด้วยรู้ย่างเครื่องดื่มที่ชอบก็จะเป็นชาเขียวอ่ะเอาไอชีกินทีฝาสีเหลืองแล้วก็ฟูจิกินทีฝาสีเขียวรสหวานสีที่ชอบชอบสีฟ้าเขียวชมพูม,มันเลือกไม่ได้หรอโทอนแบบพ,พาเทล คิดว่าตัวเองเป็นคนชอบสีดำกับสีขาวเอาคนอะอย่างอันนี้อย่าง,ง,ง,งเดียวหรอช่วงนี้ก็ชอบสีดำราอย่างเราอะมีสเสื้อผ้าสีขาวเยอะมากช่วงหนึ่งแล้วก็เลยรู้สึกว่าช่วงนี้ชอบสีดำชอบเลี้ยงชอบแมวมากแต่ว่าเป็นคนแพ้แมวแพ้แบบแพ้หนักมากๆาอะแพ้มาตั้งแต่เด็กๆแล้วอะ คือจำได้ว่าเฟิร์สไทม์ที่เราเล่นกับแมวแมวมันขึ้นมาบนนี้ใช่ปะแล้วมันก็เอาหางมาปัดปึ๊บปึ๊บป๊บหางมันจะแมวบางตัวหางมันจะงอมงีปัดปึ๊บเข้าไปปึ๊บโอ้โหแล้วเราก็แพ้เลยแพ้แบบว่าตาแดงจมูกแดงแบบมันว,วมจากข้างในอะ่ะไปหาหมอไหมก็หาหมอคือคุณแม,คณแม่คุณแม่เป็นหมอฟันใช่ไหมแล้วแบบว่าคุณแม่ก็อยู่ที่สาธารณาสุขจังหวัดชุบุรใช่คือเหมือนตรงนั้นมันก็จะมีหมอแบบหลายๆคนอะ่ะใช่<ม>เขาก็ช่วยกันดู เขาชอบแนวเทเลอร์อแต่ความจริงเราเป็นคนชอบซีรีส์เกาหลีแกเก็ตปะไม่เก็ต้วอ่าไม่ไมคือแบบซีรีส์เกาหลีแบบอาอย่างไอเรื่องนั้นอะที่มันตามหาใครใครเป็นบิ๊กเมาส์บิ๊กเมาส์เออบิ๊กเมาส์ใช่อะไรทํานองนั้นอะแนวแบบว่าเฟ้นหาหน่อยหรือว่าแนวแบบมีฆาตกรอะไรเงี้ยเราชอบแต่ว่าจะไม่จะไม่ให้มันผ่าแบบ หั่นชิ้นส่วนจ๋าเลยเราไม่ชอบเลือดเยอะเรารู้สึกว่าหนังแบบแนวแนวอาร์ตอประเภทเทเลอร์ก็ดีหรือไม่ก็แนวกุ๊กกิ๊กน่ารักไปเลยอะที่แบบดูแล้วขำอะก็โรแมนติกแคมคอมเมดี้ก็เป็นอีกเรื่องที่ชอบใช่ถ้าไปเที่ยวกับเพื่อนก็จะมีกางเกงยีนละหนึ่งอ่ะช่จะใส่ยีนบ่อยมากไปเที่ยวกับเพื่อนจะเป็นยีนยีนขาวยีนยีนดำยีนยีน,ยน ทำไมถึงต้องยิ้มรู้สึกว่ามันดูแคชชูวกว่ามันดูแบบว่าอากับธรรมัดธรรมแมงกระฉับกระเฉงอะไรเงี้ยอาใช่แต่ว่าถ้าไปเดทก็จะมีกระโปรงอะกระโปรงหรือไม่ก็แบบสีที่มันดูเอิร์ธโทนดูน่ารักขึ้นมานิดหนึ่งขาวๆหน่อยเราแต่เราจะไม่ใช่คนที่แต่งตัวสีชมพูสีฟ้าอะไรเงี้ยใช่ฟ้าแค่เสือ้อแต่ว่าแบบมันจะมีขาวดำแซมตลอดก็ติดตามได้ IG, i g l i n n a t t u ตอนเด็กๆอยากอยากเป็นนางแบบแบบว่าวิกตอรีสิเครเคยดูปะเอ้ยใครจะไม่เคยดูคือแบบเรารู้สึกว่าถ้าเราได้ไปเดินบนนั้นอะสักครั้งหนึ่งอะ y ยูเกิ e มีฟ l ลไล่เข้าใจะเออแบบโอ้โหเราแบบเราเขาจะนักรองไปอะเออเราจะแบบแล้วตอนที่ช็อตแบบว่าถึงจุดแล้วแบบว่า เออมันจะต้องเป็นอะไรนี่แบบนี่มาอะไรก็เลยไปประกวด The Face ถ้าเกิดว่าคนรู้จักเราเราประกวด The Face มาใช่มันจะมีช่วงหนึ่งที่พอเราเริ่มเล่นเกมแล้วเราเริ่มจริงจังเราเริ่มรู้สึกว่าเราอยากเป็นเกมดีไซเนอร์เออ,อก็คือเป็นแบบผู้สร้างผู้พัฒนาเกมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พออีกช่วงหนึ่งก็รู้สึกว่าวงการ,รเกมยังมีอะไรหลายๆอย่างที่ประหลาดอืม เราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากเป็นสสที่เกี่ยวกับเกมใช่ใช่ใช่เราเราจะแบบมันเหมือนกับว่าความฝันอะไรเงี้ยมันความฝันมันจะเปลี่ยนไปตามฮ็อบบี้ตามงานอดิเรกที่เราชอบในช่วงนั้นๆอะไรเงี้ยเออใช่ไม่รู้ดิเรารู้สึกว่าตอนช่วงแรกๆที่ทำอะทุกอย่างมันดีแบบดีมากเลยใช่ก็เลยไม่แน่ใจเหมือนกันว่าประทับใจตอนไหนเหมือนอะไรแบบ เหมือนการที่เขาพิมพ์ให้กำลังใจอะไรเล็กๆน้อยๆมั้งก็คงเป็นก็ประทับใจอยู่ทุกวันนะเวลาที่แบบว่าสตรีมแล้วแบบเจอช่องแชทแบบให้กําลังใจช่องแชทแบบว่าอินไปกับเราในสิ่งที่เรากําลังทําอยู่ใช่เท่านั้นก็พอแล้วประทับใจแล้วทุกวันอรูปร่างใช่ไหมเราไม่ได้เกี่ยงแบบเราอ่ะไม่ได้เป็นคนที่แบบ บบถ,ถ,ถ,ถ้าเทียบกับที่ผ่านมาก็คือรูปร่างหน้าตาแบบนูกูเซโยก็เยอะเข้าใจว่เาเราแค่รู้สึกว่าถ้าคุยกันเข้าใจว่าเราเป็นใครไม่ทําให้เราลําบากก็พอแล้วแต่ผู้ชายที่แบบรู้สึกว่าแบบมากๆเลยก็คือแจฮยอน NCT ค่ะที่สุดแล้วแต่นั่นก็คือที่สุดแล้วที่จะแบบที่จะรู้สึกว่าอยแค่มองหน้าก็แบบใจสัน่นอะไรอย่างเงี้ยใช่เพราะปกติไม่ค่อยมี f e ลลิ่งแบบใจสันาา่นสไตล์การแต่งตัวก็รู้สึกว่า เป็นผู้ชายที่เสื้อเยื่อกงเกงยีนแล้วเท่ก็พอแล้วก็แบบว่าถ้าสักได้ก็ดีรู้สึกว่าคนสัก,กเท่มันจะต้องาจับแบบมินิมอลหน่อยอะดูแล้วมีสเสน่ห์นิสัยเหรอคะก็เข้ากันได้ในหลายๆเรื่องใจดีรักศารักเด็กชอบผู้ชายเล่นเกมไหม้ชอบเล่นเกมด้วยกับเรามันคงจะดีแบบดีมันดีอยู่แล้วแหละใช่ ที่ชอบที่สุดที่เคยไปเที่ยวคือเวนิสเวนิสฝรั่งเศสเออิตาลีเวนิสอิตาลีใช่เพราะ Venice, Milan, เวนิสมิลานอะไรเงี้ยมีโอกาสได้ไปเพราะว่าเรียนสายสถาปัตย์ใช่ไหมเหมือนทาง Italy, <no? S 1> ใช่เขาก็พาไปดูแบบเออมิลานเอ็กโปตอนนั้นอะไรเงี้ยใช่ก็ดีดีมากๆเลยรู้สึกว่าเป็นเป็นเมืองที่แบบโอ้ยสร้างมาเพื่อให้คนแบบเดินไปทางไหนก็รู้สึกว่าแบบเหมือนแบบถ้าไปเดทกันหรือว่าอะไรเงี้ยน่าจะดีอะแกเก็ตปะ ที่ยังไม่เคยแลวอยากไปก็คืออยากเคยไปญี่ปุ่นแล้วแต่ไปเรื่องงานเรื่องเรียนอะไรเงี้ยมากกว่าไม่ได้ไปเที่ยวแบบเที่ยวจริงจังอ่ะอยากไปพวก Universal อุ้ยอยากไปอเมริกาใช่อยากไปของอเมริกามากกว่าที่ไหนก็ได้ที่มันมีอินเทอร์เน็ตเอาจริงๆป่ะ <c oughs> มีแอร์อินเทอร์เน็ตแล้วก็ของกินอร่อยๆแต่สุดท้ายเราก็อยากอย,กอยู่ที่ที่มันมีส้มตำอยู่ดีเว้ย ของขวัญที่ประทับใจที่สุดในชีวิตมันเป็นสร้อยที่คุณแม่เสียไปแล้วแล้วคือเหมือนแบบว่าเราก็เก็บเอาไว้แล้วคือมันแบบเราวันนั้นเราใส่ไปแล้วคือเป็นวันสุดท้ายที่คุณแม่เหมือนแบบยังมีสติอยู่ะเขาก็จับสร้อยเราอย่างเงี้ยแล้วก็แบบสร้อยสวยดีนะเราก็เลยรู้สึกว่าอันนั้นก็น่าจะเป็นอะไรที่แบบวิเศษสุดๆแล้วของที่ยังไม่อยากได้แต่รู้สึกว่าถ้าได้ก็จะประทับใจอ่ะ บ้านมั้งตอนนี้อยากอยากมีบ้านบ้านที่เราอยู่คนเดียวแล้วใครจะซื้อให้วะอาจจะอาซื้อให้ตัวเองอคือเพื่อนหลายๆคนในชีวิตมักจะเป็นเพื่อนประเภทแบบเหมือนเราอ่ะคือเรามักจะดึงดูดคนประเภทเดียวกันแกเก็ตป่าแล้วเราก็จะเป็นคนที่แบบยังไงก็ได้เว้ยแล้วแต่มึงเลยอะไรเงี้ยแต่เพื่อนคนนี้จะเป็นคนที่แบบตัดสินได้อะแบบงั้น กูว่ามึงกินนี่จบเลยเพราะมึงอยากกินนี่อันนี้นี้ใช่ไหมมึงกินนี่จบเลยคือรู้สึกว่าเพื่อนคนนี้เป็นคนที่ตัดจบในทุกๆอย่างได้อย่างถ้าแบบว่ามีปัญหาหรือว่าอะไรเงี้ยเพื่อนก็จะเป็นคนที่แบบว่าตัดสินใจได้ว่างั้นมึงองทำเลยมึงองทำนี้เลยคือรู้สึกว่าถ้ามีเพื่อนที่มีความรับผิดชอบต่อชีวิตตัวเองได้ดีขนาดนี้อะแบบ เราก็น่าจะเป็นอีกคนหนึ่งที่แบบเริ่มศึกษาจากเพื่อนคนนั้นได้บ้างเหมือนกันเพราะว่าตัวเราเองต่อให้เราอายุเยอะขึ้นมาขนาดเนี้ยเราก็ยังมีความเป็นเด็กแกเก็ตปะแต่ว่าเพื่อนคนนี้ก็ให้ความรู้สึกว่าแบบว่าเออเรากําลังโตขึ้นแล้วนะแบบจริงๆนะแบบไม่ไม,ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่แค่แบบอายุอะแต่แบบสังคมมันกําลังบอกว่าตอนนี้เรากําลังโตขึ้นเราต้องรีบรีบูตตัวเองไปให้ถึงจุดที่เพื่อนเป็นแล้วอะไรเงี้ยใช่เพื่อนคนนั้นคือ ก็คือไอ้ไม์ไม์แพนด้าเออใช่<ม>ก็น่าจะได้เห็นหน้ากันอีกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็คงมีอะไรให้เห็นใช่เน้นเงินในบัญชีเท่าไหร่อ่ะพันล้านล้านเป็นบาทหรือว่าเป็นเป็นบาทก็ได้เ,ออเป็นบาทก็ได้ถ้าเป็นดอลลาร์ก็อาจจะแบบว่าเอ,อ้ยเกินไปใช่ก็ฝากช่องทางการติดตามด้วยนะคะ IG อ,อ่าตรงนี้ Facebook อันนี้นะคะแล้วก็สตรีมที่ช่องทางนี้แล้วก็ฝากติดตามผลงานที่กำลังจะมีด้วย YouTube นะะช่องบมบมชาแนลเราบอกกี่นี่ที่แรกเลยบมบมชาแนลใช่ก็ดูกันด้วยว่าเราจะทำรายการอะไรดีๆมาให้ทุกคนได้ดูนะคะฝากบมบมด้วยแล้วก็ฝากซูชิโนอตอนัโตะคนนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะคะ ฝากเพจ Purple Mood ด้วยนะคะ Purple Mood e-Sport แล้วก็ทางช่องทาง YouTube TikTok นะคะ Facebook ด้วยก็ฝากทุกคนดู Purple Mood e-Sport ด้วยเผื่อจะมีกิจกรรมดีๆหรือว่ามีรายการดีๆอะไรอย่างนี้มาให้ทุกคนได้ดูกันในผัดภาคหน้านะคะ<ไ>ก็วันนี้ขอตัวลากันไปก่อนบ๊ายบาย